สิบ บทเรียนในชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หนึ่ง ไม่มีใครบนโลกใบนี้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม้กระทั่งเราก็ไม่สมบูรณ์แบบค่ะ สอง ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ให้คุ้มค่าและเห็นคุณค่าในตัวเองเยอะๆค่ะ สาม เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด เพราะเวลาที่จริงที่สุดคือเวลาตอนนี้ค่ะ สี่ บางทีปลายทางหรือเป้าหมายนะคะ ก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับระหว่างทางที่เราจะเห็นตัวเองเติบโต เห็นความสวยงามของคนรอบข้างและของตัวเองค่ะ ห้า รักและภูมิใจในตัวเองอยู่เสมอ หก รักคนที่เขารักเราค่ะ รักคนที่เขาอยากให้เราได้เป็นตัวเองและเห็นเรามีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ เจ็ด อย่าลืมความเป็นเด็กยิ้มหัวเราะบ่อยๆค่ะ แปด อย่าพาตัวเองไปอยู่กับมลพิษอยู่กับคนที่พูดลบคิดลบ มันจะทำให้คุณนะคะหมดพลังในชีวิตค่ะ เก้า ดูแลหัวใจและเติมพลังให้กับตัวเองทุกวัน อย่าลืมเฉลิมฉลอง อย่าลืมนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน สิบ ไม่มีรอยยิ้มไหนสดใสเท่ากับรอยยิ้มของคนในกระจก เดินไปหน้ากระจกและยิ้มให้กับตัวเอง กอดตัวเอง ชื่นชมตัวเองเยอะๆ แค่นี้คุณก็มีความสุขมากขึ้น ด้วยรักครูซ่าค่ะ